ครับสวัสดีครับสวัสดีลูกสวัสดีลูกกี่ขวบกี่ขวบแล้วเอ่ยห้าขวบแล้วโอ้ยโตเร็วๆลูก ครับ ครับ นี่ทำร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย โอ้โห โอ้ย
ส่วนรัตนภาจะมีมอบ คู่มือในการทำอาหารด้วยนะครับ
โอ้เอาเอาเอาเดี๋ยวได้มอบไว้ได้ทำขายนะ
เชิญ
กว้างๆใช่ไหมเดี๋ยวจะได้เก็บ อีกภาพนะครับเดี๋ยวนะครับ ภาพนะครับ
ไอ้นี่
อ๋อ
รับรองความอร่อย
เดี๋ยวท่านไปเจอที่เชียงพินท่านก็จะเจอแบบนี้อีกนะคะเพราะว่าเจ้าของเขาเป็นคนออกแบบ
อ๋อคนไหนเจ้าของเอ่ย
เจ้าของออกแบบอยู่นี่ค่ะเขาบอกให้เรียนท่านด้วยว่าก๊อปของเขามา
อร่อยทุกคำทำด้วยใจ
ได้กี่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวแล้วไหนไปดูซิ อร่อยไหมโอ้โห ต้องชิมด้วยใช่ไหม
อ้าว
คุณแม่ติดไว้ที่ร้านนะ
ขึ้นปากกา
รับรับใครรับใครรับ
อ่ะ แม่รับ
ยิ้มลูกยิ้ม กดไลค์กดไลค์กดไลค์ค่ะ
อ้าว กี่กิโลแล้วครับเนี่ย
ยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่าโอ้โหไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
น้องการการครับ ยิ้มน่ารัก
การชอบ การชอบกินก๋วยเตี๋ยวฝีมือคุณแม่ไหมลูก ชอบกินก๋วยเตี๋ยวไหม
ชอบไหมครับ
ชอบไหมครับ
ชอบไหมครับชอบกินก๋วยเตี๋ยวฝีมือคุณแม่ไหมครับ
ถามก็ตอบได้
ไอตอนที่ยังไม่พูดก็อยากให้พูด พอไอตอนพูดได้แล้วคราวนี้อุ้ยหยุดพูดก่อนก็ได้เนาะ เนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวตัวเบอเริ่มเลย กินเก่งไหมคุณแม่
กินเก่งมากค่ะ
กินเก่ง
กินทุกอย่าง
แล้วทำไมตัวเท่านี้เนาะเดี๋ยวเจอก๋วยเดี๋ยวเจอก๋วยเตี๋ยวสูตร สูตรคุณยาย
เนี่ยยิ้มแล้ว
ชอบแสดงว่าชอบก๋วยเตี๋ยวสูตรคุณยาย
เยี่ยมไหม
ตีมือ
ตีมือเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขอบคุณค่ะ
ยิ้มลูกขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับ
กินเยอะๆนะลูกโตขึ้นมาแล้ว โตขึ้นมาได้เป็นรองปลัดกระทรวงใช่ไหมลูก
ชื่อเดียวกันเลยสะกดเหมือนกันด้วย
เออสะกดเหมือนกันเลยนะ
เหมือนกันเลย ตีโลกก๋วยเตี๋ยวโชว์หน่อยค่ะ
เส้นอะไรดีคะ
โอ้โห
เส้นอะไรดีคะ
คุณคุณยายสอน
เส้นอะไรดี
น้องกันชอบกินเส้นเล็ก
อ่า เอาว่าตามใจเด็กน้อยเลย
ใช้อันนี้ลวกป่ะคะ
ใช่ค่ะ ลวกช่องนี้ค่ะท่านลวกช่องนี้
ผักก็ต้องใส่ ผัก
ใส่ผักค่ะ
คืออยู่เนี่ย
ใส่ผักก็ลวกช่องที่เล็กที่สุด
คืออยู่เนี่ย
แม่ผมเลยมาเป็นอย่างเงี้ย
ลวกช่องไหนนะช่องเล็กสุดใช่ไหม
ลวกช่องเล็กสุดค่ะท่าน ค่ะ ค่ะ
โอ้โหท่าทำไมทำไม
โอ้โห เดี๋ยวอีกหน่อยไม่ได้เป็นรัฐมนตรีได้มาได้มาลวกก๋วยเตี๋ยว
ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ ต้องประมูลนะคะชาม
ทำแบบ
แล้วยังไงถึงจะรู้ว่าเส้นนิ่ม
เออนั่นสิ
อ่ะคุณครูมาบอกดิคุณครู
แล้วต้องลวกนานไหมครับ
นิ่มหรือยังเส้น
หรือลวกแป๊บเดียว
อันนั่นเสร็จไม่นานค่ะ
เส้นนี้บ่โดนค่ะแต่ว่าเส้นเล็ก
เส้นน้อยค่ะ
อย่างนี้อย่างนี้โอเคนะ
หลบหน่อยโน่คุณบี
โอ้
นี่
หลบหลบป้องกันหน่อยแล้ว
เอาน้องการมาน้องการมา
กัน น้องกันไปไหนแล้ว
ไปเล่นรถไปเล่นแล้ว
เขาจะไปเล่นรถแล้ว
แล้วยังไงเอ่ย อ่า ใส่เยอะไหม
นิดเดียวพอค่ะท่าน
นิดนึง
ท่านใส่แล้วมันเดือดอร่อยเกินไป
โอ้อันนี้ไม่อ้วน อันนี้เป็น
อันนั้นเยอะๆค่ะท่าน
อันเนี้ย อันนี้มันจะเป็นซอส ชะลอผมหงอก
ค่ะ
ถ้ากินเยอะๆผมไม่หงอก เพราะตายก่อนหงอก
ก๋วยเตี๋ยวน้ำ
อ่า
ใส่น้ำค่ะท่านช่องที่เดือดๆค่ะช่องเดือด
ต้องใส่นิดหน่อยนึงและนี่ต้องใส่นิดได้ไหมจ๊ะ อ่า
ซ้ายหรือขวาช่องไหนเดือดใส่ช่องนี้
อีกนิดนึงก็ได้ เค็มๆมันมัน
อ่า
อ่า
สงสัยทานดี
ช่องไหนเอ่ยช่องนี้
ช่องไหนเดือดใส่ช่องนั้นค่ะซ้ายขวาได้หมด ว้าวหอมอ่ะ
โอ้มันไม่กล้าหรอกว่าแล้ว
มาแล้วชิมเอง